Oh my god ไม่ได้เล่นนานมาก Oh my god เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม Beer Chanel-KB เบียร์สั่งในเกมของ Minecraft ในซีรีส์ของ Myworld Series นั่นเองนะจ๊ะ ก็ ถามว่าผมหายไปไหนมานะแบบนานมากนะครับที่ไม่ได้เล่น Minecraft นะผมแล้วก็แวะไปเล่น Final Fantasy มานิดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาเคลียร์ Minecraft ของ Nether ให้มันจบนะครับผม ก็คือเราเหลือ บอส Wither นะครับ เราก็จะจบซีรีส์นี้นะผม โอเคเดี๋ยวผมขออธิบายก่อนนะว่าผมแบบ หายไปไหนมานะผมแบบหายไปค่อนข้างนานอยู่นะครับ ก็อยากจะบอกว่าช่วงนี้นะผม มีปัญหานิดหน่อยนะครับ แล้วก็สุขภาพจิตไม่ค่อยดีนะผมเพราะว่า มีปัญหาในกับทางบ้านนิดหน่อยนะครับ แล้วก็แบบว่าไงดี ก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ได้มาอัดคลิปนะครับ ตอนนี้แบบว่าเริ่มกลับมาโอเคขึ้นนิดหน่อยก็เลยแบบว่ามีแรงกลับมาทำคลิปแล้วนะครับผม <laughs> โอเค ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่ได้หายไปไหนนะครับ โอเคแล้วก็แบบว่า คลิปก็จะ ลงไม่ได้บ่อยปกติก็ไม่ได้ลงบ่อยอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าผมแค่จะบอกว่า มันจะหายไปบางช่วงนะแบบว่าหายไปอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยผมปกติก็ลงอาทิตย์ละรอบอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินไป เดี๋ยวเราไปเข้า Nether ก่อนนะครับ รอบนี้เราจะเดินไปนะผมเพราะว่าผมจะพูดนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้แหละครับผมที่แบบว่าผมหายไปช่วงหนึ่งนะครับ ก็หายไปอาทิตย์หนึ่งเนาะใช่หรือเปล่า แต่ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงตอนไหนนะครับ อาจจะ ลงตอนไหนดีนะ วันจันทร์หรือเปล่า <laughs> คลิปนี้จะลงวันจันทร์หรือเปล่าครับแต่วันจันทร์นี้มันเป็นวันนี้นะ วันลอยกระทงใช่ไหมครับ นั่นสิ ใครไปลอยกระทงที่ไหนบ้างครับ โอ้ โอ้ยเก้ง้าง ธนูมารอเลย โอ้ย one shot เลยอะ รู้เรื่องนัดเดียว เฮ้ยอะไรอะนกฮูกเหรอ <laughs> โอเคเรามาถึงแล้วนะครับ ป่ะลุยเลยเดี๋ยวาเรามาถึงแล้วครับ ผมไม่ได้เอา ไอ้นี่มาด้วยทุกคน Night Vision นะครับ เราจะสู้สนุกไหมเนี่ยถ้าเราไม่มี Night Vision เราไปสู้ที่ไหนดีครับ แต่ผมไม่อยากสู้ที่ Eye of Flame เลย สู้ที่บอสอันนั้นดีกว่านะครับ บอสเตาลาวาเนาะ อ่ะ เรามาถึงแล้ว โอ้โห ค่อนข้างมืดครับ เอ้ย ข้างบนนี้มันมี มีแร่ด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาสู้กับบอส Wither ที่นี่นะครับผมทุกคน ไป คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับผม แต่ผมมีวิธีการ สู้กับบอส Wither ให้มันไวๆนะครับ โดยการที่เราใช้ shotgun อัดรัวๆนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวมันจะง่ายเกินไปนะครับ ผมจะใช้แบบ ไอ้นี่ด้วย ใช้ดาบด้วยนะครับ ไป Come on ตุ่ม มาสิ ยิงไม่โดน แต่ทุกคนดูเลือดมันเด <laughs> โอ้ติดใจดำครับติดใจดำ เนี่ยเราต้องเขย่งตีมันนะทุกคน เออ ผมเดินไวมากเลยครับ ทำไมบอส Wither มันอ่อนอย่างนั้นทุกคน มันตีผมไม่เข้าเลยอ่ะ อ่ะผมยืนให้มันตีเลย เราจะจบชีวิตมันด้วยนี่นะครับ โอ้ยง่ายมาก โอ้โหสู้บอสดาบไม่ได้นะบอสดาบนี่ฆ่าผมตายเป็นว่าเล่นเลยนะผม โอเคเราได้นี่มาแล้วแต่ว่า เดี๋ยวผมไปปั๊มไอ้นี่มาทีหลังนะผมเหมือนว่าผมจะต้องใช้มันทำอะไรสักอย่าง ถ้าจำไม่ผิดก็ ใช้ทำอะไรนะ มันจะมีบอสอยู่ในโลกแบบโลกปกติครับ เป็นบอสหุ่นยนต์ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามัน craft อันนั้นยังไง craft ไป เดี๋ยวแป๊บนึง ขอไอ้นี่ดีกว่า ขอเอานี่ก่อน ฮึบ เฮ้ยเหมือนจะขึ้นได้หรือเปล่าอ๋อขึ้นไม่ได้ อยู่นี่หรือเปล่าอ่าฮะ โหเตาปฏิกรณ์ เอาดีไหม เอาดีกว่าครับ เฮ้ย อ้า ทำไม เป็นอย่างนี้ได้ งง ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ได้ยังไง ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา วางเหมือนเดิมยัง น่าจะไม่เหมือนเดิม ช่างมันเถอะ โอเค เดี๋ยวเรา กลับไปก่อนนะ ผมไม่นึกว่าเราจะฆ่ามันตายง่ายขนาดนี้นะ โอเค เอาไว้ต่อกันกับไอ้นี่ดีกว่านะทุกคน เอาไว้ต่อกันกับซีรีส์หน้านะครับ จะเป็นซีรีส์ของ Ender นะครับผม เราก็จะไปตีบอสกัน เราจะไปตามหามังกรแล้วนะครับผม เราจะถึงจุด สิ้นสุดแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็อัดมาได้8นาที เป็น part ที่สั้นมาก ก่อนที่เราจะไปที่อื่นเนี่ยผมขอไปพวกแคมป์อะไรอย่างงี้ให้มันแบบ ให้มันหมดก่อนดีกว่าผู้สาวมีสาวด้วย สวัสดีจ้ะเต็ง โกรธอยู่เหรอ เอามันฝรั่งไหม พูดเทรดได้ด้วยครับ ก็หายโกรธยัง เขาอารมณ์ปกติแล้วนะครับ โอเค ถ้าเขาดีขึ้นแล้วก็ คุยด้วยหน่อยนิดหนึ่ง เขามีใจแล้วครับ เราไม่ได้ทำคลิปจีบพวก NPC อะ ยังไม่เคยทำคลิปจีบ NPC ใช่ไหมทุกคน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะยังนะ เรือล่ม ในเรือมีของไหม จำได้ว่าเราเคยมาสำรวจแล้วนะครับ ใช่เปล่า ใช่ไหม เราเคยมาสำรวจแล้วใช่ไหม โห สวยมากเลยทุกคน พระอาทิตย์ตกดิน โอเคเดี๋ยวเราไปวิลเลจ อีกที่หนึ่งดีกว่า ที่นี้เราเดินผ่านอย่างเดียวแต่ว่า เราไม่ได้เข้ามาเลยนะ ถือไฟไว้ด้วย ตอนนั้นเราเคยสำรวจแล้วหรือเปล่าเราเคยสำรวจแล้วนี่ตอนที่เรามาขโมยของอยู่นะครับที่นี่ แต่คนที่นี่เขานอนกันแล้วดิครับ ใช่ไหมเพราะมันมืดแล้วเดี๋ยวเรานอนกันดีกว่าครับเดี๋ยวเราค่อยมาตอนเช้า เฮ้ยอย่า เฮ้ยโดนข่มขืนโอเคเรามาถึงตอนเช้าแล้วทุกคน แดดดันอบอุ่นนะครับ เฮ้ยที่นี่ไม่มีคนเหรอ คนไปไหนหมดครับ คนไปไหนหมดอ่ะ คนน้อยมาก คนน้อยจริง อันนี้เราได้เข้ามาหรือยังครับทุกคน เข้าแล้ว <laughs> เรียบร้อย โลกใต้น้ำนี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ รู้สึกว่าเหมือนเราจะเคลียร์ ถิ่นพวก แบบที่เราเคยไปที่เราเคยอยู่เราน่าจะเคลียร์หมดแล้วนะครับ เฮ้ยหมอนี่ทำอะไรเนี่ย เหยียดแค่ โกรธนะ โกรธทำไมเอานี่ไป เอาไปกิน thanks มันก็ยังโกรธอยู่ดี ให้มาทำไมเนี่ย ลูกม้า ตีม้าทำไม โอเคตอนนี้แบบว่าไม่มีที่ไหนน่าสนใจแล้วเอ้ยโอ้โหเหมือนมันเหมือนถ้ามองไกลๆเนี่ยเหมือนแบบบ้านสองชั้นเลยนะครับ เอ้ยที่ผ่านมาผมอยากลองสู้กับไอ้นี่ดูอะ โอ้โหกระทิง มันจะควิดเราแล้ว Come on babe อ๋อมันต้องวิ่งก่อนถ้าไม่มีที่วิ่งมันจะมาไม่ได้นะครับ มาแด้มาแด้ โหได้เนื้อเยอะมากเลยอ่ะ ไม่ดีว่ะ เนื้อได้เนื้อเยอะได้เนื้อเยอะจริงนะครับ มันคาบอะไรอ่ะ เอ้ยผมแดง ลองให้เดี๋ยวเอาเนื้อสดให้ไม่ต้อง โอเค วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมทุกคนอาจจะเป็นมาเป็น part สั้นๆนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำนะครับผมไม่คิดว่าเราจะเคลียร์ Wither Boss ได้ไวขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะช่วงคริสต์มาสแล้วใช่ไหมทุกคน จริงๆผมก็อยากทำเทศกาลคริสต์มาสใน Minecraft นะครับแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าจะทำมันยังไงดีครับผม คือแบบมันไม่มีหมู่บ้านหมู่เอ้ยอันนี้อะไร โอ้ยโดนไล่ควิดโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันคือตัวอะไรครับ Come on come on come on come on หมูอ่ะ โอเคนะทุกคน part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมถ้าใครเข้ามาดูใหม่ทางชอบใจก็ลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอเคผมก็แบบ ยังไม่ได้หายไปไหนนะทุกคนอาจจะแบบว่าช่วงนี้มันมีปัญหาเยอะแยะนิดหน่อยในชีวิตนะครับ ผมก็จะพยายามกลับมา ทำคลิปให้มันได้บ่อยๆนะครับผมทุกคน ผมต้องขอเวลาไปจัดแจง ก่อนนะครับโอเคไว้เจอใหม่ part หน้านะผมได้เข้ามาดูใหม่ทางชอบใจก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอเคไปแล้วครับ ไว้เจอกันจ้าบ๊ายบาย